ข้างหลังนี่คือหมู่บ้าน One Village เดิมที่ผมได้สร้างขึ้นใน Minecraft Goodway EP 2 นะครับ ซึ่งลิงก์จะอยู่ที่ไอคอนมุมขวาบนนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติหมู่บ้านแห่งนี้ รวมถึงผมมีโครงการที่จะปรับภูมิทัศน์บริเวณรอบๆอนุสาวรีย์เค้กนะครับ เห็นหลังคาตรงนั้นไหม เดี๋ยวผมพาไปดูครับ และนี่ก็คือโซนใหม่ของผมนะครับ ซึ่งเห็นไหม จะมีหมู่บ้านเพิ่มมา 3 หลัง แล้วก็มีบ้านของผมอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือทำเป็นทางขึ้นไปหารังผึ้งก็ นั่นแหละครับผึ้งกำลังตอมอยู่เลยนะฮะ ก็ โอเคเลยครับ ในส่วนแรกนะครับ จะเป็นบ้านของผมนะครับ ซึ่งข้างในบ้านไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าจะมีก็จะมีไอตัวละครผมอยู่ฮะ ก็นี่แหละฮะ ตั้งไว้โดดเดี่ยวในบ้านแห่งนี้ โคตรแย่เลย ส่วนที่2นะครับ ก็คือหมู่บ้านใหม่สำหรับชาวบ้านฮะ ทั้งหมด3หลังฮะ ซึ่งแบบได้มาจาก การสร้างสิ่งรอบข้างที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าในบ้านมันไม่มีอะไรครับ มีแค่เตียงกับไอ้ตกแต่งนิดหน่อยฮะ ซึ่ง2หลังนี้ก็เช่นเดียวกันฮะ ก็นั่นแหละครับ ก็ส่วนที่2จะมีประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือส่วนที่ผมภาคภูมิใจมากๆในการสร้างก็คือโซนการค้าและโซนที่ทำงานของชาวบ้าน ตรงนี้นั่งคอยชมวิว เดี๋ยวร้องเพลงอะไรวะ ไม่เอา ซึ่งโซนตรงนี้ก็เป็นโซนพักผ่อนนะเนาะมานั่งได้ ซึ่งแน่นอนตัวผมไม่เข้ากับสถานที่เลย <laughs> โอ้ย เนี่ยชาวบ้านเขาก็กำลังนั่ง ทำงานขมักเขม้นอยู่นะฮะ อย่างเงี้ย ชาวบ้านก็กำลังออกมานะฮะ ออกมาทำไมเนี่ย ไปทำงาน ตรงนี้จะเป็นตลาดนะฮะ ซึ่งไม่มีใครขายเลย เพราะว่าผมไม่ขาย แล้วก็ในกล่อง เกลี้ยงครับ <laughs> จะเปิดทำไมเนี่ย ตรงนี้จะมีฟาร์มสัตว์ ซึ่งมีครบทุกชนิดเลย ดูขนาดพื้นที่ไก่น่าสงสารมากเลย มีนิดเดียว ส่วนแกะ เป็นเอเคอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม sugar cane เอาไว้แลกกระดาษเถื่อนนะฮะ ส่วนที่3ก็คือบ้านอันโดดเดี่ยวที่อยู่ตรงริมสะพานนะฮะ ซึ่งวิวก็ค่อนข้างดีอยู่ ตรงนี้ มือครบทุกชนิดเลย ข้างในก็ คลังแสงชัดๆ คลังแสงขนาดย่อมอ่ะ ผมบอกก็ตามตรง ปิดประตู ส่วนที่ 4 กับส่วนที่ 5 ผมรวบกันเลยแล้วกันเนาะ ซึ่ง ไอ้บ้านที่อยู่ ด้านบนหัวผมตอนแรกไม่มีอยู่ในแผน แต่ว่า ผมได้สร้างมาเพราะว่ามันมีพื้นที่พอดี ซึ่งจริงๆผมจะสร้างแค่อันนี้ แต่ว่าได้อันนี้มาเพิ่มก็โอเคครับ ซึ่งก็จะเป็นบ้านที่มีแปลงพวกแตงโมฟักทอง แล้วก็ ผลราสเบอร์รี่ เนี้ยก็ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็น Fishing Hub ก็คือที่ตกปลา ซึ่งสามารถตกปลาแล้วก็ล่องเรือไป ตรงนั้นได้ ก็ตรงนี้ก็ไปได้เหมือนกันฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมไปเอาแบบใน YouTube มาครับ ผม ไม่ได้ขี้เกียจสร้างนะครับ ผมยังไม่ได้ชำนาญเรื่องของการสร้างบ้านแบบว่าจริงๆจังๆขนาดนั้น ก็ลองดูบ้านข้างบนสิ ยังแบบคุมธีมยังไม่ได้เลย ผมต้องฝึกอีกเยอะอะครับ ส่วนที่ 6 ก็คือทุ่งข้าวสาลีและ กังหันลมนะฮะ ซึ่งสองอย่างนี้เป็นของคู่กันนะฮะ เวลาอยู่ด้วยกันโคตรเหมาะ บอกเลยเหมาะมากนะ เนี่ย ดูดิ ทุ่งข้าวนี่พร้อมเก็บเกี่ยวมากฮะ ถามว่าเล่นนานขนาดไหน เล่นนานจนข้าวโตหมดทุกแปลงอะ ตรงข้ามนี่ก็เช่นกันฮะ ยาวเป็นปลื้อเลย คือในแมปนี่คือผมบอกเลย กว้างมากครับ อาณาเขตมันเนี่ย และนี่คือส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนที่ 7 ก็คือบ้านที่อยู่ในฟาร์มแห่งนี้ ก็คือฟาร์มข้าวที่โคตรกว้างนะฮะ นั่นแหละครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ผมบอกเลยครับว่าอยู่แบบ คือเอาง่าย อยู่บ้านหลังนี้ไม่อดตายนะฮะ เพราะว่าดูข้างหน้าดิ <laughs> กินได้ยันชาติหน้า ผมบอกเลย ซึ่งในบ้านก็ ผมตกแต่งบ้านไม่เป็นครับ อย่าไปดูเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นเสา Lightning Pod ก็คือเสาสายล่อฟ้าฮะ ซึ่งปกติเวลาเสามันบางๆฮะ เวลาแปะก็แปะง่ายๆ แต่ว่าผมสร้างแบบไม่ธรรมดาฮะ มาเป็น tower เลย <laughs> ข้างบนนี้มี Lightning Pod ชัดเจน โอ้ ใช่ครับ ข้างหลังของผมคือวิวหมู่บ้าน One Village รวมถึงบ้านของผมก็จะอยู่ในตรงนี้ อยู่บนนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ ส่วนบรรยากาศรอบข้างนั้นจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ